ทำเอาเหล่าอากาเซ่ช็อกและใจหายไม่น้อยหลังมีกระแสข่าวว่าศิลปินหนุ่ม เจบี GOT7 ได้รายงานตัวเข้ากรมอย่างเงียบๆเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดย jb ได้เข้าหน่วยบริการสาธารณะเนื่องจากปัญหาสุขภาพ ทั้งนี้มีรายงานข่าวว่า เจบี GOT7 ได้บริจาคเงิน 60 ล้านวอนให้กับมูลนิธิเด็กทั่วโลกหลังจากจบ World Tour ล่าสุด เจบี GOT7 ได้ออกมาไลฟ์ผ่าน IG ส่วนตัวพร้อมแจ้งข่าวให้แฟนๆ อากาเซ่รับทราบโดยทั่วกันว่า อย่างที่ทุกคนทราบกันตอนนี้ผมกำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ครับ ขอโทษที่มาบอกทุกคนช้าขนาดนี้ แต่รู้ใช่ไหมครับ ว่าผมไม่ใช่คนทำอะไรให้กระโตกกระตาก วันนี้ผมอยากบอกข่าวเลยมาเปิดไลฟ์ ขอบคุณที่รอคอยผมนะครับ และศิลปินหนุ่มยังบอกอีกว่าผมเริ่มปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และอย่างที่ผมเขียนลงไปในเนื้อเพลง ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง หรือมันอาจจะยาวนานกว่านั้นก็ได้ แต่ผมจะตั้งใจทำหน้าที่และกลับมาเมื่อถึงตอนนั้นครับ ยังไงช่วยรอผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่คอยเป็นห่วงผมและรอผมเสมอครับ